อย่ามาไม่พอใจ ตีนเน่าตีนเหม็น ต้องโดนแหละ ก็คือแบบ พอขนมันยาวใช่ไหม ขนอุ้งเท้ามันยาวมันก็จะมีความอับชื้น บวกกับอีจ่อยชอบเลียชอบแทะอะค่ะ มันก็จะเป็นแผล มีกลิ่นตีนนะคะ <laughs> กลิ่นตีนค่ะทุกคน แล้วพอแบบตัดขนอุ้งตีนให้ ใส่คอล่าทายาให้ไม่พอใจสะบัดสะบิ้ง เดี๋ยวบัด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  เดี๋ยวบัดเสยเลย ชอบเสยแม่ เดี๋ยวแม่จะเสยพาเพลินบ้าง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอ้า ตื่นซะแล้ว พร้อมแล้วเหรอ ตื่นมาขี้ตาเกิดกัง พร้อมแล้วเหรอ พร้อมไม่กินข้าวเหรอ อ้าว ง่วงอยู่นี่ ตกลงกินไม่กินข้าวอ่ะ กินเปล่า กินไหม กินเปล่า บอกสิ กินใช่ไหม โอเค โอเค เอาเลย เอาตัวไหนไป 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 <laughs> น้องปลา น้องปลาแม่เพิ่งซักให้ใหม่ ขาวขาว โอ้ย เอาไป ไปเลย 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 ไปเลยหมุนทำไมล่ะ เอาไป เอาไป ไป ไป ไหนดูดิ ประตูอ่ะ โอเค เอาไป เอาไป เอา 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 นี่ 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 เอาชามไปก่อน เอาชามไปให้ป๊าก่อน ชาม เอาชาม เอาปลาคืนมา เออ ไป เอาชามไปให้ป๊าเลย ไป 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 ไป
จะกินปลาหรือกินข้าว นั่งลง รอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไป กินไปเลย
กินได้